ตั้งแต่ ตั้งแต่ ชื่อเรื่อง
ไปไม่เป็นเลยผมเป็นคน
เลยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
พี่เต๋ออย่าพูด
อ่ะมันใช่มันใช่เลยนะ
ใช่อาทิตย์ที่แล้วยังเวิร์กช็อปกันอยู่เลย
อ่ะฮะ มันเกิดขึ้นเร็วมาก
เร็วมากเลย
เร็วเกิน
นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่
เร็วไปเร็วไปโทษทีทางน้องณิชาเนี่ยเขาก็ส่งอารมณ์มาดีมากครับจน มันไม่มีทางจะเล่นแย่ได้เลยเพราะเขาส่งมาดีมากๆเขา ออสการ์ เดลาโฮยะเก่ามากนักมวย อุ้ยเกือบทุกเรื่องเลยนะ ด็อกเตอร์ไคลแม็กก็มีชู้อะไรเงี้ย
พี่ว่ามันเป็นเพราะอะไร พี่ว่ามันเป็น เพราะอะไร
ชาแรงมากแต่ว่า
ความน่ากลัวที่แท้จริงคืออยู่ข้างๆเรานี่แหละ
ก็จริง อ๋อ
ไม่อ๋อรีบชิ่งให้มาเป็นพี่เลย
เข้าใจไหม
เข้าใจ
<laughs> หนูพูดเข้าใจปะ
เข้าใจ
อืม
แต่เมื่อกี้เอาจริงคือพี่มีหลุดไปแป๊บนึง พี่นั่งอ๋อก็คิดถึงว่าเมื่อกลางวันกินอะไรไปแป๊บนึง แต่ว่าตอนมันกลับมาแล้วแต่กลับมาแล้วก็เข้าใจทันพอดี
ค่ะ